สวัสดีครับผมตุ๊กศักดานะครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับการรีวิวรถนะผมอยู่ที่นี่กับสาขาสำนักงานใหญ่วังสมบูรณ์นะครับกับสายพินรถมือ 2 หรือบริษัทสายพินออโต้คาร์วันนี้ผมจะพาท่านไปชมรถคันไหนนะครับรุ่นไหนรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยกันนะครับผมไปกันเลย มาแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าด้านหลังของผมนี้นะครับเป็นเจ้าตัว isuzu 4 ประตูนะครับเป็น isuzu D-Max X Series 2019
Holy moly, moly, moly.
ต้องบอกว่าที่มองเห็นตรงนี้ก็รอเราเอาการเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าเลยกันว่าเป็นยังไงบ้างมีอะไรกันบ้างนะครับผมไปเลยรวดเร็วนะฮะตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะมีไฟแบบว่า LED ลูกค้าแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระชังหน้าเป็นสีเทานะโลโก้สีแดงตัดคาดสีแดงนะสวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะไฟตัดหมอกมาพร้อมนะดูหรูหรานะครับสเกิร์ตมาให้เลยรอบคันนะครับไปดูด้านข้างกันแบบเร็วๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับด้านข้างนะตัวนี้ก็มาพร้อมล้อแม็กหล่อๆและขอบ 18 ตัวนี้นะลายเวลนะวัยรุ่นกำลังฮิตกันเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้ด้านข้างก็เป็นสเกิร์ตแหละตัวนี้ X Series เนี่ยคือสเกิร์ตรอบคันนะครับสังเกตง่ายๆคาดด้านหน้าเขาจะมีหล่อๆอยู่แล้วสำหรับ X Series นะกระจกก็ครอบโครเมียมนะครับมือเปิดโครเมียมคือจัดแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมาแบบรอเบ็ดเสร็จนี้เลยยางไอ้ตัวนี้ผมพาดูยางก่อนตัวนี้ขอบ 18 นะครับขอบ 18 นะยางตัวนี้ปีเนี่ย22 เห็นไหม ก็คือแบบว่าเปลี่ยนให้ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะพร้อมหล่อและ6รูแบบนี้นะเท่ๆดูมีสไตล์นะครับด้านข้างสีก็เดิมๆนะสีประตูหล่อๆกันเลยทีเดียว แม่มองเห็นแล้วก็อยากได้นะครับมีแอบแบบแอบซิ่งติด Kevlar ด้านฝานี้ด้วยนะ ก็ถือว่าสวยนะครับด้านหลังแม่ตัวนี้มีแก๊ปเท่ๆจากมอนซ่านะติดหล่อๆเลยก็เรียกตูดเป็ดนะฮะโอ้โหหล่อๆเลยนะกระบะแม็กไลเนอร์มาพร้อมแล้วนะครับนี้นะครับ ภายนอกเนี่ยถือว่าสวยงามเลยนะสำหรับเจ้า isuzu X Series นะตัวนี้ปี 2019 โอ้โหสวยงามนะเดี๋ยวผมพาไปส่องดูด้านในแล้วกันว่าด้านในอ่ะจะเป็นยังไงบ้างหล่อๆแค่ไหนไปดูกันเลยสำหรับภายในเนี่ยเปิดมาแหม ดูเท่ถ้าเกิดผมเดินเข้าไปแบบหล่อๆนะเดินเข้าไปแบบนั่งเอ้ยเท่ตัวนี้มาเนี่ยคาดสีแดงนะครับเบาะแดงดำเป็นทรงสปอร์ตของ X Series เลยนะเอกลักษณ์เขามีอยู่แล้วนะตัว X ก็คือว่าสวยงามอยู่แล้วนะระบบไฟฟ้าระบบความเขาเรียกว่าการขับขี่หรือว่าอะไรต่างๆ ก็คือแบบจัดมาให้ออปชั่นเต็มแล้วนะครับสำหรับตัวนี้พวงมาลัยก็เป็นเดิมๆของ isuzu แล้วก็มี multifunction บนพวงมาลัยนะครับสำหรับตัวนี้กิโลเมตรนะครับว่ารถคันนี้ใช้งานเท่าไหร่ 36,190 กิโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะถือว่าวิ่งน้อยมากนะสำหรับวันนี้เครื่องเล่นก็ยังเป็นตัว CD นะวิทยุก็ FM AM อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็มีตัว AUX USB นะตัวนี้ก็ยังต่อบลูทูธได้แล้วนะครับก็การปรับแอร์อะไรต่างๆเป็น manual นะครับเกียร์เป็น manual 6 speed นะตัวนี้การใช้งานต่างๆนะครับไอ้พวกแอร์แบ็กอะไรต่างๆ ก็คือมีให้ครบ2นะฮะมีทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับก็คือสวยงามนะ ช่องเก็บสัมภาระช่องอะไรต่างๆดูดีอ่ะนะ สวยงามนะครับ ไปดูด้านหลังดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างด้านหลังก็ดีไซน์สวยงามนะครับตัวนี้เบาะก็แดงดำ แอบมีที่พักแขนด้วย กว้างขวางนะฮะขนาดผมขายาวๆตัวอ้วนหน่อยก็นั่งสบายๆมีที่พักแขนด้วยดูดี นะฮะไฮไลท์พิเศษเดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างในของเขานะฮะว่าเป็นยังไงบ้างหลายคนมองแว็บแรกโอ้โหนี่แต่งมาเยอะแน่นอนไม่ครับคันนี้ก็คือจัดมาเน้นสวยงามนะครับท่อมีเนียมนี่จัดเป็นแทนท่อยางนะครับก็คือดูสวยงามกองเปลือยแล้วก็จะมีแอบมีวัด boost นะครับเป็นปกติของรถซิ่งยังไงก็ต้องอยากมีอยู่แล้วนะครับก็คือคันนี้จัดให้เบ็ดเสร็จเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัว 1.9 ปี 2019 คันนี้นะ X Series ใครที่กำลังมองหา4ประตูหล่อๆพร้อมแบบนี้เอาไปขับขี่นะครับก็รีบๆมาเลยกันในส่วนของราคาค่าตัวอยู่ที่ 679,000 บาทนะก็เฉลี่ยแล้วผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 นะ12,000 กว่าบาท 84 เดือนนะครับโปรโมชั่นดีๆก็ออกรถแค่0 บาทนะหรือว่าจะเป็น 10 แลกหมื่นนะครับ10 แลกหมื่นก็คือออกรถแค่10 บาทนะได้เงินกลับบ้านอีก10,000 บาทอันนี้เงื่อนไขแบบนี้นะครับก็ไปสอบถามได้เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้คำตอบยังไงก็เข้ามาลองดูครับเข้ามาลองขับขี่ดูถูกอกถูกใจก็เอากลับบ้านกันไปเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเพจของสายพินรถมือ2นะครับหรือช่อง YouTube สายพินรถมือ2เดี๋ยวผมจะ พาคนที่กำลังสนใจรถมือ2คุณภาพดีเนี่ยมาชมรถว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับอาจจะรีวิวกันแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับเอาที่แบบผมมองเห็นเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างตรงไปตรงมานะครับกับโปรโมชั่นดีๆที่นี่สายพินรถมือ2หรือบริษัทสายพินออโต้คาร์จำกัดนะครับฝากไว้ด้วยกันครับคลิปนี้ลาเพียงนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คันไหนนะครับติดตามด้วยกันฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ไปด้วยกันถูกใจค่อยว่ากันไปว้าวแล้วก็ไป
ว้าวแล้วก็ไป